สวัสดีครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กสีดำแดงปี 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ลายใหม่นะครับ ขายดีมากนะครับสำหรับ Wave 125 ราคาใหม่นะครับ แล้วก็สีใหม่นะครับ วันนี้ก็ปล่อยก็จะเป็นตัวสีดำเบาะแดงนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 27 มีนานะฮะ 2567 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กสีดำแดงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปี 2024 นะฮะ สีดำแดงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อรถ Honda นะฮะไว้ขี่นะฮะไว้เที่ยวสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็มี Honda Wave 125 มาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะฮะสีนี้สวยนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับ ปกติเบาะแดงนะฮะถ้าเป็นตัว 2023 นี่จะอยู่กับสีขาวแดงนะครับ แต่ว่า 2024 นี่จะมาอยู่กับสีดำแดงนะครับ แล้วก็ถ้าตัว 2023 นะฮะก็จะเป็นสีดำเทานะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ แต่ว่าตัว 2024 ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าสีดำตัดสีแดงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ฮะ แล้วก็ขายดีด้วยนะครับสำหรับสีดำแดงนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ สนใจเยอะมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะครับ บางคนก็ ชอบสีอื่นนะฮะบางคนก็ชอบสีดำแดงนะฮะบางคนก็ชอบสีขาวน้ำเงินนะฮะบางคนก็ชอบสีเทานะครับ บางคนก็ชอบสีแดงนะครับ เพราะว่า Honda Wave 125 นะครับ ตัวล้อแม็กปี 2024 นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับ ส่วนล้อซี่ลวดก็มีอยู่ 2 สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นสีดำเงาเลยนะครับ ดำนี่ก็จะเป็นสีดำแบบ ดำลื่นนะครับนี่ฮะ เวลาเปื้อนเวลา ติดอะไรนี่ก็จะเช็ดออกง่ายนะครับ ถ้าเป็นสีแบบเงาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับ บางคนก็ชอบสีด้าน บางคนก็ชอบสีเงานะฮะแต่ว่าปีนี้ Honda เขาก็ทำมาเป็นสีเงาให้2สีนะครับ สีด้านก็ให้2สีนะครับ ในส่วนของราคาล่าสุดนะครับ ตอนนี้ราคาเดือนมีนานะฮะ2567นะฮะ ร้านของเราขายอยู่ที่ 58,530 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กนะฮะ ปี 2024 สีดำแดงนะฮะนี่ฮะ สีแดงใหม่นะครับแต่เป็นสีแดงเงานะฮะสีใหม่สวยมากนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพราะว่ารถก็เพิ่งมานะครับผมนะฮะ รถเพิ่งมาถึงนะครับแต่ว่าคันนี้ก็รถผลิตวันที่ 22 มีนานะครับวันนี้วันที่ 27 นะครับวันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคาให้นะครับแล้วก็รีวิวให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่วงปิดเทอมนะครับ เดือนเมษาพฤษภาก็จะเปิดเทอมแล้วนะครับเผื่อมีผู้ปกครองนะครับ กำลังมองหารถใช้งานให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะครับวันนี้ก็แนะนำก็จะเป็นตัว Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กตัวท็อปนะฮะตัว 2024 สีใหม่ลายใหม่นะครับมาแนะนำนะฮะ นี่ฮะ สีสวยนะครับสีดำ แล้วก็เบาะแดงนะฮะแล้วก็จะมีสีดำตะเข็บตรงนี้นะครับ ในส่วน 2024 ก็ระบบไมค์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบเข็มอยู่นะครับส่วนตัวนี้ก็จะมีเกจ์น้ำมันนะฮะระยะทางก็อยู่ในนี้เลยนะฮะตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ตรงมุมนี้นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับมีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับผมนะ นี่ฮะสีใหม่สวยมากนะครับสีดำแดงตัวใหม่ล่าสุดปี 2024 นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 58,530 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ตอนนี้เงินสดก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะเงินผ่อนก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมนะฮะ ทุกวันนี้ก็ ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรใบเดียวนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการผ่อนนี่ทุกวันนี้เขาก็เช็คเครดิตบูโรนะครับผมนะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมนะฮะ ดาวมากก็ส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็ส่งมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับหรือว่าไม่อยากดาวก็ซื้อเงินสดก็ได้นะครับจ่าย 58,530 บาท รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคานี้ทางร้านของเรานี่โอนให้พร้อมทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับลูกค้ารอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือได้เลยนะครับประมาณไม่เกิน45วันนะ ทางร้านจัดการให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะข้างหลังจะเป็นดัมนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะฮะขนาดยางนี่ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะฮะก็จะไม่มีสายไหมแล้วนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์125 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ PGM-FI ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะฮะแต่ว่าช่วงชักนี่ 63.1 นะครับเป็นระบบเกียร์นะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะฮะแนะนำตัวนี้นะฮะเพราะว่า 1 ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่าลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ประหยัดมากนะครับสำหรับ WAVE 125 นะครับ แล้วก็ราคาที่ติดมากับรถนี่ 57,400 นะครับ ราคานี้ก็ยังไม่รวมภาษียังไม่รวมพรบนะฮะแต่ว่าของเราก็มีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะครับ ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 58,530 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็ก สีดำแดงปี 2024 นะครับ นี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นล้อแม็กข้างหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะแต่ว่ายางหลังของเขานี่ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ขนาด 2.75 นะครับหรือว่า 80/90 นะฮะขอบ 17 นิ้ว ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ระบบไฟนี่ไฟหน้ากับไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็ระบบเบรกหลังก็เป็นแบบดำนะฮะ ข้างหน้าดิสส่วนข้างหลังนี่เป็นดำนะครับ แล้วก็ฝาครอบ ท่อนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะแล้วก็จะมีโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับผมนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเคยซื้อเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 58,530 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ 950 บาทนะฮะ2ปี 1,300 นะครับ ส่วนตะกร้าหน้าของแท้ใบละ 371 บาทนะครับ ส่วนกันลายก็ 161 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ